สวัสดีค่ะแม่นกนำบรรยากาศที่ไร่ทรัพย์ประยูรมาให้ชมนะคะ เป็น อี พี ที่สามค่ะ อี พี สุดท้ายด้านหน้านี้นะคะที่เห็นจะเป็นคาเฟ่ของไร่ทรัพย์ประยูรค่ะ มีขนมอร่อยๆ มีเครื่องดื่มให้รับประทานกันนะคะ ด้านหน้าร้านเขาก็ร่มรื่นไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ต้นไม้หลากหลายสีสัน สวยงามมากๆค่ะทุกคน นี่บรรยากาศด้านหน้าร้านนะคะ ร่มรื่นค่ะ เหมาะที่จะไปพักผ่อนนะคะ สวยงามนะคะทุกคน ด้านบนนั่นก็เป็นดาดฟ้าไปนั่งได้ ด้านนี้จะเป็นน้ำตกจำลองไว้สวยงามค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหลตลอด ดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะ สวยๆทั้งนั้น แม่นกนำภาพบรรยากาศมาให้ชมกัน นี่อีกด้านหนึ่ง หลากหลายสีสัน สวยมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบธรรมชาติดอกไม้สวยงามแบบนี้ก็ไปเที่ยวชมกันได้นะคะ ดอกไม้หลากหลายสีสัน นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าธรรมชาติสรรสร้างจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ดอกไม้ ไปแล้วก็หายเหนื่อยค่ะทุกคน ใครว่างๆก็แวะไปเที่ยวชมกันได้นะคะ บรรยากาศแบบนี้เลย ในร้านของเขาก็จะมีเบเกอรี่ แล้วก็เครื่องดื่มอร่อยๆ ไว้ต้อนรับ นี่นะคะ สวยงามค่ะ ดอกไม้ แล้วด้านหน้านี่อีกด้านหนึ่งเขาก็จะเลี้ยงปลาไว้ ให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมก็ให้อาหารได้ เยอะมากๆ หลากหลายสีสันสวยงามค่ะ ดูแล้วสดชื่นดี แล้วนี่ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งของร้านนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ เก็บมาฝากกันค่ะ และช่วงที่ถ่ายคลิปก็มีรถไฟผ่านมาพอดีค่ะ เป็นบรรยากาศดีๆ อีกมุมนึงนะคะ เก็บภาพเหล่านี้ฝากให้ทุกคนได้ชมกัน ฝากคลิปนี้ไว้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ